สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันอีกสูตร อีกสองคลิปไปบนกันจ้า ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย คลิปที่5ได้นี่ล่างจับคู่กันเนาะประจำวันที่ 16/9/68 9แล้ว 10 11 12 อีก3 เดือนจบปีนี้ย้อนดูที่811 811 852ล่างมาที่50แสนหนึ่งครั้ง พันสองครั้ง 10ล่างหนึ่งครั้ง ชื่อมานี่แสนสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง เรียงกันเลยบวก9คงที่เจ็บท้องมา8บวก2บวก5 8 2 16บวก1บวก1บวก9คงที่นะคะ15 9แล้ว10 11 7 17 7 8 3 จับคู่คือ57 58 53 67 68 63ปากกาอ่อนแล้วปากกาอ่อนสีแล้ว หมดจบ โอ้บริษัทปากกามาสำรองไว้63เดี๋ยวไปที่63 9 9 4 8 6 5 9 1ครั้ง 1,000 2ครั้ง 10ล่าง1ครั้ง แสน2ครั้งหมื่น1ครั้งพัน1ครั้ง9บวก8บวก6 8บวก9บวก4บวก6 9 9 2 18นะคะ8บวก9เป็น7 7บวก6เป็น13 3บวกไป1แต้มคือ4งวดนี้แหละมันจะเข้าตรงๆเลยแหละ <laughs> 05อย่าลืมอย่าพลาดเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเพราะมันมา05อะไร8 9 10 11 12ได้0 1 บวก 5 เป็น 6 จับคู่กันก็คือ 30 31 36 40 41 46 เลขออกไปคือ 31 506 356 ล่างมาที่ 31 แสนหนึ่งครั้ง พันสองครั้ง 10ล่างหนึ่งครั้ง แสนสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวก 9 คงที่ นี่นะคะ อย่างว่าดังงักงัก เท่ากับ 5 6 บวก 6 เป็น 12 2 3 0 บวก 0 บวก 6 บวก 9 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 0 1 9 บวก 6 เป็น 5 5 6 1 บวก 5 บวก 1 บวก 1 จับคู่ก็คือ 0 0 5 0 6 0 1 1 5 1 6 1 1 จะเบิ้ลไหมงวดนี้มันจะเบิ้ลไหม เราเอา 10 ที่ 4 บวก 4 เนาะ เอา 10 ที่ 4 คือ 0 บวก 4 เท่ากับ 4 5 6 0 บวก 1 บวก 1 บวก 4 แต้มนะคะ แต้มล่าง รวมแต้มล่าง 2 3 4 2 9 บวก 1 บวก 2 บวก 1 บวก 2 บวก บวก 4 2 แต้ม 4 มีไหมคะ 4 ไม่มี แต้ม 5 มี แต้ม 6 ก็มี แต้ม 0 ไม่มี 5 เป็น 6 แต้ม 6 ด้วย 6 เป็น 7 1 เป็น 2 แต้ม 4 ไม่มี มี 3 ตัว จัดไป นี่แต้ม 5 เต็มที่สุดเลย แต้ม 6 กันไว้ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน นี่คือแต้ม <laughs> ส่วนที่มันมี 6 แต้ม 7 ไม่มี แต้ม 2 ไม่มี แต้ม 1 ก็ไม่มี มีแต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 6 6 มี 2 แต่เด่นที่สุดคือ 5 กับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เข้าแต้มตัวเดียว เข้าแต้ม 3 หาง 1 2 3 จัดไป ใครชอบก็จัดไป ใครขัดก็ผ่าน ดูเพื่อความบันเทิง ชอบก็จัดไป แคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า